สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุก ๆ ท่านนะครับ อ่าเลขเดินยัง โอเค <coughs> วันนี้เราอยู่ที่อ่า S อะไรนะ Esco เหรอลาดกระบังประตู สอง นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า อ่าประตู สอง LKB2 นะครับ ประตู สอง นั่นแหละ นะครับ อ่าในลานนี้รถค่อนข้างมากนะครับ ในเวลาทั่วไปรถจะค่อนข้างติดทีนี้วันนี้อ่าเรามารับตู้เปล่านะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเรื่องราวดีๆสำหรับเพื่อนๆเด็กใหม่ที่อยู่ในวงการสายตู้นะครับ อ่า เรารับตู้เปล่าจริง ๆ มันต้องรับแปดโมงใช่ไหมครับแปดโมงถึงกี่โมงไม่มั่นใจ อ่าถึงห้าโมงถึงเที่ยงคืนแล้วแต่เคสนะครับ ส่วนของผมเนี่ยมันเป็นวันเสาร์นะครับ มันเป็นวันเสาร์ซึ่งปกติเอเย่นเราแจ้งเอเย่นเอเย่นต้องล่วงเวลาให้อยู่แล้วนะครับอ่าแต่ด้วยความที่เราต้องมารับ เราไม่อยากรอ เราอยากรับอ่า เคสยกตัวอย่างตู้วันนี้มันจะเป็นตู้วันจันทร์นะครับ เราจะรับวันเสาร์อ่าตู้วันบรรจุวันจันทร์เราจะรับวันเสาร์นะครับ ล่วงหน้า ไว้นะครับ <coughs> เราจะต้องรับไปฝากนะเราแล้ววันนี้เรามีงานต่อเราก็เลยรีบนะฮะเราก็เลยเข้ามาตั้งแต่นะครับประมาณตีห้ากว่าๆหกโมงประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะมารับตู้ เราสามารถนะครับ อ่าเข้ามารับได้เลยนะครับ ปกติต้องรอแปดโมงใช่ไหมเราไม่ต้องรอแปดโมงเราเราเข้ามารับได้เลย เรารีบใช่ไหมเราเสียค่าล่วงเวลานะครับ ที่ป้อมยาม สองร้อย บาทนะ เป็นค่าล่วงเวลาที่ถูกต้องนะครับ ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็จะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ โอ้ มันจะเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้ ในตรงนี้นะ อ่า ได้รับเงินล่วงเวลา เวลาตู้เปล่า สองร้อย บาทหนึ่งตู้ โอเค ประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็คือเราเอาใบงานไปติดต่อ <coughs> ที่รปภนะครับ แล้วเขาก็จะเขียนให้นะครับ ว่าเราล่วงเวลาแล้ว แล้วก็มีตราปั๊มนะครับ ของประตู สอง แล้วเราก็ไปติดต่อที่ซับเกตแล้วก็จ่ายเงินตอนช่วงนี้ตู้ยาวเขาก็จะประมาณอ่า แปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ จุดจุดหกแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท ตู้ยาวนะครับ วันนี้เรารับเป็นตู้ สี่สิบห้า นะครับ ก็คือตู้ สี่สิบไฮคิวนะครับ อ่า เสร็จแล้วเพื่อนๆ อ่า แนะนำเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องห่วงว่าเข้ามาประตู สอง แล้วจะงงนะ เขาจะให้ใบนี้มา อ่า ใบนี้ อ่า ใบนี้นะครับ มันจะบอกตำแหน่ง อยู่แล้วนะครับ ตามลูกศรที่เขาชี้ว่าเข้ามานะครับ เขาบอกว่าให้มาที่ เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่า แท็กสิบสอง แท็กสิบสอง เราดูที่พื้นเลย เอฟ หนึ่ง ก็ ก็มีเขียนอยู่ตรงกลางถนนนะครับ อันนี้ สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือเราอยู่ตรงกองนี้ อ่า ตรงกองนี้ เนี่ยนะครับ ด้านบนนะ ตู้เราใบนู้นเลย นะครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยว อ่าจอดรอเฉยๆนะครับเดี๋ยวทางท็อปหรือเครื่องมือเดี๋ยวเขามายกตู้ให้นะเราได้เสียล่วงเวลาไปแล้วเราจะรับตู้ไปได้เลยไม่ต้องรอแปดโมงนะเพื่อนๆเติมนิดนึงนะเพื่อนๆเพิ่มเติมนิดนึงสมมติว่าเราอ่าไม่สมมติหรอกเรารับตู้กล่องนี้ใช่ไหม เออรถเราจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอ shifter เครื่องมือมานะครับ เราก็เดินหน้ารถไป ตรงนู้นนะครับ เพื่อที่ให้ shifter เขาจับนะแล้วเราค่อยถอยมานะครับเราจะไม่ ห้ามห้ามมุดรถเด็ดขาดเลยอันตรายนะครับห้ามมุดรถเด็ดขาดอันตรายก็คือเดี๋ยว shifter มาจับอ่าพอ shifter วิ่งมานะเราก็เดินหน้าไปโน่นเลย นะพอเดินหน้าไปโน่นพอ shifter จับเราก็ถอยมาเอาตู้นะ ไปไปได้เลยไม่ต้องรอแปดโมงนะเพื่อนๆฝากไว้สำหรับเด็กน้องใหม่เป็นข้อมูลหรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้อยู่ในวงการนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธ